สวัสดีครับทุกคนก็ตอนนี้เราก็อยู่ในช่องสุ่มแหลกนะครับ ทุกคนก็วันนี้นะพี่ก็มีโค้ดมาแจกทุกคนเหมือนเดิมนะครับ ทุกคน สำหรับวันนี้นะผมสำหรับใครที่ยังสมัครไม่เป็นนะครับผมก็มาดูตามพี่นะครับ แล้วก็สมัครตามพี่ได้เลยนะครับผมก็อย่างแรกนะครับผมก็เราก็ต้องมาที่นี่เลยครับ ทุกคนมาที่ อันนี้ครับผมก็จะเป็น ID นะครับผมแล้วก็ อันนี้จะเป็นรหัสผ่านแล้วก็ยืนยันรหัสผ่านนะครับผมแล้วก็ สมัครสมาชิกได้เลยครับผมปึ้ง ก็เรียบร้อยนะครับผมก็ พอสมัครเรียบร้อยแล้วนะครับ ทุกคนก็ ต้องมาที่ นี่นะครับทุกคนนะใครอยากได้นะครับผมใครอยากได้อันนี้ ใครอยากได้โค้ดนะครับผมก็มาที่ใส่โค้ดทางด้านบนนะครับ แล้วก็ตรงนี้โค้ดครับผม ใส่โค้ดตามพี่เลยนะครับทุกคน โอเค ปึ๊บ กดเรียบร้อยครับผมพี่ได้7นะครับทุกคนใครที่ได้100นะผมหรือใครได้มากับพี่นะคอมเมนต์ด้วยนะทุกคน โอเคเนาะก็ตอนนี้นะครับผมก็พี่ต้องเติมเงินนะครับผมพี่ต้องเติมเงินนะ เติมเงินมานะครับ ก็ เอาอันนี้จะเป็นซองของขวัญนะครับเติมแบบซองของขวัญเนาะใครที่เติมไม่เป็นดูคลิปแล้วก็เติมได้เลย พี่ขอเติมเงินก่อนละกันนะครับ โอเคครับทุกคนนะผมตอนนี้พี่ก็เติมมาเรียบร้อยนะทุกคนนี่ครับผมก็ พี่เติมไปนะผมพี่เติมไป300เนาะ300นะผมก็ได้คูณ2นะครับผมพี่ก็ได้เป็นนี่ครับ พี่ได้มา600 point นะทุกคนแล้วก็ใส่โค้ดไปก็ได้เป็น607 point นะทุกคนก็คือพี่เติมแค่300เองนะทุกคน นะครับ ก็สำหรับใครที่อยากได้ ID ปักธงนะครับผมอันนี้เป็นการันตี ID ปักธงเนาะเดี๋ยวพี่จะเอาอันนี้แล้วกันนะทุกคนก็ สามารถซื้อปักธงได้2อันนะคิดดูเถอะนะครับถ้าเติม300ซื้อปักธงได้2อันนะครับ ปึ้ง โอเคครับผมนี่ครับผมพี่ได้ปักธงนะครับผมตอนนี้นะก็ ID อยู่ตรงนี้ครับผมเชื่อมเฟซนะครับผมแล้วก็เป็น ID นะครับผม password นะครับผมตรงนี้เลยนะทุกคนแล้วพี่ยังเหลือนะครับพี่ยังเหลือ point อีกนะครับอีก308 point นะทุกคน ก็สามารถซื้อ ปักธงอีกอันหนึ่งได้นะทุกคน ก็คือสามารถซื้อแจกเพื่อนได้อีกรหัสหนึ่ง ก็แนะนำนะผมให้เติม300นะทุกคนจะได้มีคูณ2นะครับผมแล้วก็เครดิตจะได้เพิ่มนะครับทุกคนโอเคก็เดี๋ยวไปดูใน ID กันดีกว่าครับผมว่าจะมีปักธงจริงหรือเปล่านะครับ โอเคครับผมตอนนี้นะผมเราก็อยู่ใน ID ปักธงไปที่เรียบร้อยแล้วผมสำหรับน้องคนไหนนะอยากได้ ID ปักธงแบบเท่ๆแบบนี้นะผมก็เดี๋ยวพี่ทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปเลยนะครับผมนี่ครับผมได้จริงครับผมโอเคแล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่นะผมสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม